วัดแห่งนี้ชื่อวัดตึก
วัดนี้ก็คือวัดตึกหิรัญราช
อืม
ชื่อเดิมก็วัดหิรัญราชสัทธาราม
อืม หิรัญราชนี่ก็เหมือนกับเป็นชื่อของยักษ์เหมือนกันใช่ไหมฮะ
หิรัญแปลว่าเงินครับ
อ๋อหิรัญแปลว่าเงิน
หิรัญนี่ไม่ใช่แปลว่ายักษ์หิรัญแปลว่าเงิน
แปลว่าเงินอ๋อ
ราชก็คือราษฎร
เป็นเงินของราษฎร
เป็น ใช่
อ๋อฮะฮะ
วัดตึกหิรัญราชก็คือเงินเป็นวัดเป็นเงินของราษฎรตึกนี่ก็คือเป็นตึกมีตึกอยู่
อ่ะ อ๋อ
ก็คือตึกของพญาวงศาภูสิทธิ์
อ๋อ
พญาวงศาภูสิทธิ์เนี่ยประวัติเดิมนะโยมก็คือ
ครับ
ประวัติวัดเนี่ยก็คือพญาวงศาภูสิทธิ์เป็นนายภาษีอากรใหญ่ของราชบุรี
ครับ
เป็นคนเก็บ สวยเก็บภาษีในสมัยก่อน
อ๋อ
ซึ่งปลูกบ้านอยู่ที่นี่
อ๋อ
บ้านเรือนนี้ของท่านนั้น พูดง่ายสมัยก่อนไม่มีเป็นตึกมีที่นี่ที่เดียว
ครับ อ๋อ
เป็นตึกหลังใหญ่
อ๋อ
รัชกาลที่5ประพาสทางน้ำ
ครับ
เนี่ยข้างหลังวัดนี่เป็นแม่น้ำนะ
อ๋อเป็นแม่น้ำแม่น้ำอะไรครับ
แม่น้ำแม่กลองอยู่หลังวัดเนี่ย
แม่กลองอ๋ออยู่หลังวัด
ก็
อา
รัชกาลที่5ก็ แวะมาทักทายพระยาวงศาภูสิทธิ์
อ๋อ
ก็มาเนี่ยอยู่ที่เนี่ยแล้วก็คุยอะไรกัน
อ๋อ อ๋อ
อะไรนะครับอยู่ ตอนหลัง
อ๋อ
ท่านก็กลับไปอยู่ที่ในเมือง
อืม
ที่นี่ก็เลย เป็นที่ว่างเปล่าเป็นเหมือนตึก
ครับ
ที่แบบไม่มีใครดูแล
ครับ
ชาวบ้านก็เลยเห็นสมควรว่าน่าจะขอมาทำเป็นวัด
อืม
ก็เลยไปขอทยาวงศาภูสิทธิ์
ครับ
ก็อนุญาตให้สร้างเป็นวัดขึ้นมา
สร้างเป็นวัด
วัดนี้สร้างเมื่อปี 2460
2460
ใช่
อ๋อฮะเริ่มสร้างตอนแรกเนี่ยมีเสนาสนะอะไร
ไม่มี
ไม่มีเลย
ใช่
นะฮะ
ก็มีตึกอยู่หลังเดียวนั่นแหละ
ครับ
ตึกของพระยาวงศาภูสิทธิ์
อ๋อฮะ
ก็มีหลวงพระประหลัดอ่อนอินทสุวรรณโน
ครับ
เป็นเจ้าวาดรูปแรก
อ๋อท่านเป็นเกจิไหมฮะ
หลวงปู่อ่อนนี่เป็นพระยุคเก่า
อ๋อ
ท่านมรณภาพเมื่อปี 2473
อ๋อ ฮะ
เป็นพระที่ ถามเป็นเกจิไหมก็เป็นนะโยมเพราะท่านก็มีตะกรุด
เป็นเกจิ อ๋อ
มีเสื้อยันมี
อ๋อ
ก็โด่งดังอยู่ครับ
โด่งดังอยู่
ครับ
นะฮะเออแล้วปัจจุบันเนี้ยวัดเรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรอยู่บ้างฮะ
อ๋อนู่นเหรอโยมไปดูได้ป่ะ
อาฮะๆเดี๋ยวพระอาจารย์พาไปดูนะฮะ นะโบสถ์สร้างเมื่อไหร่ครับพระอาจารย์ฮะ
วัดนี้ปิดทองเมื่อปี 2470
อืม ในโบสถ์พระประธานเป็นพระปางอะไรอะฮะ
พระปางมารวิชัย
ปานมารวิชัย
ใช่
นะฮะ
ดู
สร้างไว้นานหรือยังฮะ
ก็นานละเดี๋ยวเปิดให้ดู
นานแล้ว ครับนะฮะปางมารวิชัย
ก็
นะฮะ
นี่บูรณะใหม่
บูรณะใหม่
ใช่
อ๋อฮะแล้วเราก็มีพระนอน
ก็จะ
ปางสายญาติ
ใช่นี่ก็สร้างในสมัยยุคหลวงปู่เลือบทั้งหมด ของที่วัด
อ๋อ
เนี่ยเสนาสนะที่วัดเนี้ย
ฮะ
ยุคหลวงปู่เลือบวรธรรมโมซึ่งเป็นเจ้าวัดองค์ที่6ได้ก่อสร้างไว้
อ๋อหลวงปู่เหลือบ
หลวงปู่เลือบนี้สมัยก่อนนี้คนขึ้นศรัทธากันเยอะเป็นเกจิของราชบุรีองค์หนึ่ง
อ๋อ โอ้
เป็นสหธรรมิกกับหลวงพ่อแทนธรรมโชติวัดธรรมเสนนี่นะโยม
อ๋อ อ่าฮะ อ๋อฮะ
แกแลกเปลี่ยนวิชากันสมัยก่อน
ครับ อืม
นี่ ก็มาทาสีใหม่
ทาสีใหม่
ทำใหม่หมดหลังคา
ครับ
ไอ้ หลังนี้ก็ หางบมาทำ ศาลาเนี้ยเมื่อ วัดนี้ไม่มีกฐิน
ครับ
ผมก็ไป ทำให้เป็นพระป่าเมื่อปีที่แล้ว
อืม
พอพระมีไม่ครบ
ครับ
มีแค่3 องค์
ครับ
ก็หาเงินมาทำเนี่ยก็บูรณะไปเป็นวิหาร
อืม อ๋อ
นี่ก็เป็นพระนอน
พระนอน นะฮะ
ฝาสี
อ๋อ เรามีต้องทำที่กันนกไว้ด้วย
นกพิราบเยอะ
นกพิราบเยอะแล้วก็มันจะถ่ายนะมีขี้เคอลงมาแล้วก็ทำให้สกปรก
ใช่
นะแล้วติดไว้อย่างนี้มันทำให้ภูมิทัศน์ ไอ้นี่หรือเปล่าฮะ
ก็
ภูมิทัศน์ดูแล้วไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่อะไรแบบนี้มาฮะหรือว่า
นก ก็ มันทำไงได้ใช่จำเป็นนกมันติดตะกงตะแกรงนี่ก็เพิ่งติด
มันจำเป็นนะฮะ โอ้ต้องติดตะแกรงหมดเลย
เนี่ยเห็นไหม
โบสถ์ก็ต้องติดตะแกรงโอ้โหนี่คือปัญหาของทุกวัด
ใช่
เจอหมดนะ
ใช่
นกพิราบ
นี่ถนนนี้ก็สร้างด้วยเหรียญรุ่นแรกนะเนี่ย
อ๋อเหรียญรุ่นแรกของ
เหรียญรุ่นแรกของผม
อ๋อของพระอาจารย์
ออกเมื่อปี 663
ครับ
ได้มาก็ทำถนนเนี่ย
ทำถนนนี่
เข้าวัดถนนเนี่ย
เข้าวัดเป็นคอนกรีต
คอนกรีต
อันนี้หมดไปเท่าไหร่ครับพระอาจารย์
100,000 บาท
100,000 บาทก็ได้ถนนมา
ถนน
นะ
เนี่ยเมื่อปี663
โอ้ 63นะฮะ
นี่ก็อันนี้ก็ปี63เหมือนกัน
ปี63
ทำบูรณะทั้งหมดหลังทั้งหลัง
อันนี้เป็นวิหารใช่ไหมฮะ
วิหารครับ
วิหารพระอาจารย์มีชื่อไหมฮะวิหาร
วิหารก็นี่เป็นวิหารบุรพาจารย์ก็คือ
บุรพาจารย์
ข้างในก็ประดิษฐาน
อ๋อ
รูปหล่อของอดีตเจ้าวาดของที่วัดเนี้ย
อืม อ่ะฮะ
ครับผม
อดีตเจ้าวาดที่เราหล่อไว้เนี่ยกี่องค์อะฮะ
ก็หล่อไว้แค่2 องค์เพราะนอกนั้นหารูปไม่เจอครับ
อ๋อสององค์ก็มีหลวงปู่อ่อน
หา หลวงปู่อ่อนกับหลวงปู่เลือบ
หลวงปู่เหลือบสององค์
นี่ก็พระพวกนี้ก็หล่อกันเองในวัด
อ๋อ
ทำกันเองในวัดแล้วก็เอามาตั้ง
เป็นปางสมาธิ
ใช่พระ
ทั้งหมดกี่องค์อะฮะ
จักรพรรดิก็
พระจักรพรรดิ
50 องค์ได้
50 องค์นะองค์นี้มีชื่อไหมฮะพระอาจารย์
องค์นี้ชื่อว่าพระพุทธหิรัน
พระพุทธหิรัน
เป็นพระยืนปางอุ้มบาท สมัยก่อนนั้นหลวงพ่อเงินวัดดอยหอมมาเป็นประธานในการยกฉัตร
อ๋อหลวงพ่อเงินนะดังมาก
ยกฉัตร
ครับ วัดดอนยายหอม นะฮะ เดี๋ยวขึ้นไปดูด้านบนนะพระอาจารย์
อาจารย์บอกว่าที่เด็ดก็คือองค์ไม้องค์นี้
มีพิธีหรือมีกิจกรรมอะไรที่เป็นงานประจำปีของที่นี่ไหมฮะ
มีตอน วัน วันสงกรานต์นะครับ
สงกรานต์จะทำการส่งน้ำ
จะเป็นการประจำปีปิดทอง
อ๋อปิดทอง
เนี่ยทองนี่ก็มาทากันใหม่นะ
อ๋อมาทากันใหม่
เมื่อตอนได้เงินมาก็มาทาสีทองทาทำใหม่เนี่ยทาหมดแล้วเนี่ยทำใหม่หมดเลย
อ๋อ อันนี้เป็นปูนนะฮะ
เป็นปูนปั้นทั้งหมด
ปูนปั้นทั้งหมดนะฮะ นะ ข้างนอกนี่จะมีพ่อปู่ชีวกโกมารภัจนะอันนี้เป็นโลหะนะพระอาจารย์นะ
อ่า อ่า
อันนี้องค์นี้เป็นโลหะ
อันนี้โยมเขาไม่สบาย
ครับ
แล้วเขาหายเป็น
อ๋อ
หนักอ่ะ
โอ้เป็นหนัก
แล้วเขา จะตายแล้วอ่ะแต่แล้วเขามาบนบานไว้แล้วเขาหาย
ครับ
เขาก็เลย สร้างมาถวายไว้ครับ
อ๋อ หมอชีวกโกมารภัจนี่เป็นหมอสมัยของพระพุทธเจ้าเลยนะ
อ่าใช่ใช่ใช่
นะฮะ นี่ องค์นี้ก็เขาหายก็แสดงว่าองค์นี้ศักดิ์สิทธิ์มาก
เขาก็เลย
นะก็เลยมาถวายไว้
อ่า
นะฮะ นะแล้วด้านใน
ด้านในก็จะเป็น
โอ
ปั้น้มีรอยพุทธบาทรอยพุทธบาทนี่เป็นของเก่าแต่เรามาทาสีใหม่
อ๋อ รอยพระพุทธบาทนี่ของเก่านะพระอาจารย์นะปีไหนอะฮะ
อ่า
ประมาณ
ก็สองสี่ฟ้า
24 กว่า
แต่เรามาสีมาทาให้หมด
อ๋อนะฮะรอยพระพุทธบาทนะฮะ นะ นี่ก็เป็นรูปเหมือนของอดีตพระเกจิอาจารย์นะพระประธานเป็นปางมารวิชัย นะครับแล้วก็มีนะพระสังกัจจายพระสังกัจจายนี่ยุคไหนอะครับอาจารย์
อันนี้เก่าแก่เป็นหินศิลาแลงโยม
หินศิลาแรงเนาะโอ
เมื่อก่อนอ้ยู่ที่หน้าโบสถ์
โอ้ฮะนะ โอ้นะฮะแล้ว
เป็นศิลาแรง
องค์ด้านนี้ฮะด้านซ้ายนี่
นั้นหลวงปู่อ่อนครับ
หลวงปู่อ่อนนะฮะนะด้านหน้านี่คือหลวงปู่ทวด
อ่า
แล้วก็หลวงปู่โตสมเด็จโต
ข้างหลังก็หลวงปู่เลือก
แล้วก็ด้านหลัง ฮะ
ข้างหลังก็หลวงปู่เลือก
หลวงปู่เหลือบนะฮะ
อ่า
นี่ฮะหลวงปู่เหลือบ
นี่ก็
องค์ใส่แว่นนี่แว่นเดิมของท่านหรือเปล่าฮะ
อ่า อ๋อไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่เนาะ
อ่า
นะหลวงปู่เหลือบนะครับวัดตึกหิรัญราชนะ พระประหลัด
ประหลัดช่ำนี่เป็นรองเจ้าวาด
อ๋อเหรอ
หลวงปู่เลือบเนี่ยเป็นเจ้าวาด
อ๋อ
พระประหลัดช่ำเป็นรองเจ้าวาด
ครับแล้วองค์นู้นฮะ
แต่ประหลัดช่ำนี่ก็เป็นเกจิเหมือนกัน
อ๋อเป็น
ทำประหลัดคิกทำตะกรุดทำอะไรคนก็ขึ้นแกเยอะนะ
อ๋อเป็นรองเจ้าวาด
อ่า
นะแล้วท่านได้เป็นเจ้าวาดไหมฮะ
มรณภาพ
มรณภาพก่อนไม่ได้เป็นส่วนองค์หลัง
หลวงปู่เลือบนะ
หลวงปู่เหลือบนะครับนะหลวงปู่เหลือบแล้วองค์นู้น
หลวงปู่อ่อน
หลวงปู่อ่อน
อ่า
หลวงปู่อ่อนนี่เป็นองค์ปฐม
เป็นองค์แรกใช่
ในการสร้างวัดเลย
ใช่
อ๋อนะฮะหลวงปู่เหลือบนี่
องค์ที่หก
องค์ที่6นะฮะองค์ที่6แสดงว่านะ มีชื่อเสียงหน่อยก็องค์ที่1แล้วก็โดดมาองค์ที่6เลย
ใช่ ใช่ใช่
นะฮะนี่ฮะของวัดนะวัดตึกหิรัญราชนะครับ ครับตรงนี้เปิดให้สักการะ
ทุกวัน
ทุกวันนะฮะใครจะมาก็ได้มาสักการะขอพรก็ได้
ได้ ข้างหน้าก็เป็นพระสังกัจจายพระศิวลีอยู่ข้าง
นะจุดนี้ ครับ ครับ
องค์ล่างอาจารย์ที่บอกเอาทองมาเอาเสียงมาต่อตรงนี้องค์เก่า
โอ้โหนี่มันนี่เขากี่เมตรเนี่ยพระอาจารย์โอ้โหนี่สูงนะเนี่ยจากนี่มาเราต้องทำกำแพงวัดนะฮะต้องทำกันเขื่อนอะไรไหม
คงไม่ท่วมแล้วแหละ
ไม่ท่วมแล้ว
ตอนนั้นถามท่วมใหญ่ที่เกิดปล่อยน้ำ ไม่ทันแล้วปล่อยออกมาทีเดียว
อ๋อ นะ
ปี39อ่ะท่วมหมด
ปี 39ท่วมหมด นะนี่ นะก็โอ้โหสูงเหมือนกันนะ ตรงนี้เนี่ยลอยได้ใช่ไหมพระอาจารย์
ลอยได้ตอนถ้า
โป๊ะ
ช่วงลอยกระทงน้ำจะขึ้นมา
น้ำจะขึ้นมาแล้ว ตรงนี้มันก็ท่วมบันไดนะฮะพระอาจารย์
ไม่ถึงแค่ปูนนั่นแหละ
แค่ปูนอ๋อนะฮะ นี่นะเป็นที่ที่ รัชกาลที่5เคยเสด็จประพาสนะครับ ท่านมาก็แสดงว่าตอนนั้นยังไม่ได้เป็นวัด
อย่าง
ยังไม่เป็นวัดนะ
ก็ เป็นเนี่ย